นะครับสำหรับใครที่ใช้รถ Fortuner Legender นะครับหรือว่า Fortuner ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รับรองว่าสินค้าตัวนี้โดนใจแน่นอนนะครับ กับกล่อง Android NBox นะครับ Android Auto นะครับสำหรับใครที่ประสบปัญหาเล่น YouTube ไม่ได้นะครับ อยากจะดู Google Map อยากจะดู YouTube ในจอเดิมของรถนะครับ โดยที่ไม่อยากรื้อจอเลยเนี่ย แนะนำเลยครับตัวนี้กล่อง nbox นะครับ เดี๋ยวไปดูจอเดิมๆกันก่อนนะครับ ว่าเดิมๆมาเนี่ยไม่สามารถใช้งานระบบพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหลังติดตั้งด้วยนะครับ ว่าติดตั้งกล่อง nbox เสร็จแล้วเนี่ยจะใช้งานเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นจอเดิมๆของรถเลยนะครับ จะเห็นได้ว่า Legender เนี่ยเขาให้จอที่มีขนาดใหญ่มาอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนจอเป็นจอระบบ Android ได้นะครับ เพราะว่าจอเขาเนี่ยพ่วงกับระบบค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ หลายๆคนก็ยังต้องการใช้จอเดิมของรถแต่เล่นฟังก์ชันได้มากขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเดิมๆนะฮะฟังก์ชันก็จะมีแค่วิทยุบลูทูธ USB นะครับ โทรศัพท์ iPod อะไรพวกนี้ซึ่งบางทีเนี่ยการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ บางคนอาจจะอยากดู YouTube เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้นะครับ จะเห็นนี่คือฟังก์ชันเดิมของจอเดิมนะครับ ยังไม่ได้ใส่กล่อง nbox เข้าไปนะครับ สามารถใช้งานได้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเมื่อใส่กล่อง nbox เสร็จแล้วเนี่ยการใช้งานจะเพิ่มขึ้นมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนใส่เสร็จกัน ครับผมและตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล่อง nbox Android Auto นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานกันครับว่าจอเดิมๆเนี่ยมันจะสามารถใช้งานอะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับ อันนี้คือหน้า interface ของจอเดิมเลยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชัน Android Auto เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็สามารถกดเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ มี YouTube Netflix Google Map นะครับ ใช้งานได้ครบๆเลยนะฮะ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการตั้งค่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โดยการแชร์ Hotspot จากมือถือนะครับ แล้วก็ล็อกอิน Wi-Fi ของเรานะครับ เพียงแค่นี้ก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเล่น YouTube ดูกันหน่อย ใช้งานได้ครบมากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า แค่สายเส้นนี้เส้นเดียวนะฮะ เสียบสาย USB เส้นนี้เส้นเดียวจริงๆนะครับ ในการใช้งาน Android Auto นะฮะ นี่ฮะโอ้โห โฆษณาเยอะจริงๆ YouTube นะครับ ก็สามารถล็อกอินเข้าใช้นะครับ Gmail ของลูกค้าได้เลยนะครับผม หรือว่าจะ ล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดแอปอื่นๆเพิ่มเติมจากตัว Play Store ได้เลยนะครับ ย้ำนะครับจอนี้นะฮะกล่อง nbox นะครับ เสียบสาย USB สายนี้สายเดียวเท่านั้นนะครับ สามารถเล่น YouTube ได้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องรื้อจอมานะครับ ไม่ต้องเอาด้าน ไม่ต้องเอาไฟหรือว่าจัมไฟหรือตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ หรือจะเป็น Google Map ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค RAM 4 นะครับ ROM 16 นะฮะตัวนี้ ครับ สามารถใช้งานได้ครบๆนะครับ เดินทางไกลนะครับ ระบบ Entertain ทุกอย่างนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่อง nbox นะฮะ สามารถ ติดตั้งได้โดยที่ไม่ต้อง ปลดล็อกหน้าจอนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรื้อจอด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามมาทาง Autolifttech ได้นะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาเพียง 6,900 บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ